นี่คือคลื่นมหาชนนะครับที่เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันมงคลยิ่งของคนไทยอีกหนึ่งวันครับ
วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของไทย ด้วยภาพของประสบนิกรจำนวนมาก ที่ต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อเหลืองออกมารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ณ สีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไม่ขาดสาย ตลอดเส้นทางเสด็จ ตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราช จนถึงพระที่นั่งอนันตสมาคม และดังขึ้นเป็นหลายเท่า ในขณะที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน ทุกใบหน้าของประสบนิกรที่รอเฝ้ารับเสด็จ ล้วนเป็นใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุขอันเหลือล้น หลายคนน้ำตาไหลอาบแก้ม ด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ประชาชนที่มาร่วมในงานพระราชพิธีครั้งนี้มองว่าปีนี้มีความสุขที่หลายคนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ทุกคนซาบซึ้งที่มาที่นี่ เพราะว่าทุกคนรักในหลวง
ดีใจที่สุดเลยค่ะ ปลื้มปิติมากค่ะ รู้สึกว่าประชาชนเนี่ยรักในหลวงมากค่ะ ดิฉันใฝ่ฝันมานานแล้ว ค่ะอยากมานานแล้ว
วันนี้ วันนี้เห็นพระองค์ท่านแข็งแรงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ ดีใจมากเพราะว่าเห็นพระองค์ท่านออกว่าราชการได้บ้างให้ ประชาชนได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากที่สุดเลยค่ะและอยากให้พระองค์ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปอะค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะฮะในครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เข้ามาในร่วมร่วมในพิธีนี้
เข้ามายากไหมครับ
ก็ถ้าอยากจะเข้ามาไม่ยากก็คือต้องเข้ามาเช้ามากๆครับออกจากบ้านมาตีห้ามาที่กรุงเทพมาค้างคืนแล้วก็มานี่แหละครับ
วันนี้ได้จุดตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ
ถือว่าได้มองเห็นท่านสีหบัญชรนะครับถ้ามองมองมุมตรงไปนะฮะด้านนั้นจะเห็นแต่ว่าก็คงไม่เห็นชัดหรอกครับก็คงดีที่สุดแล้วครับดีที่สุดที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศนะครับ ได้เข้ามา
ปีเลยค่ะ ไม่เคยพลาด
มาจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรสาครค่ะ กระทุ่มแบน ค่ะ
เห็นบรรยากาศแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นปลื้มค่ะ ด้วยความรักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เพราะเราเป็น ประชาชนที่จะต้องถวายความเคารพให้พระองค์อยู่เหนือ สุด ใช่ไหมคะใช่ไหมสุดของประเทศอ่ะ เป็นที่เคารพรักแล้วล่ะนะเราก็ปลื้มเลยที่เรามา สื่อเนี่ยใช่ไหมทำให้มากันเหมือนอย่างมืดฟ้ามัวดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสื้อใส่มาเมื่อครั้งปีสี่เก้ารู้ป่ะ
ค่ะนี่อันนี้อันนี้ซื้อใหม่
ตัวใหม่แล้ว
ค่ะตัวใหม่แล้วเมื่อปีแปดสิบ แปดสิบพรรษาค่ะ นี่แหละแต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีสิบตัวเลยค่ะทุกครั้งเลย ตั้งแต่เฉลิมฉลองในหลวงเนี้ยค่ะ
ขอให้พระ ในหลวงและราชินีทรงเจริญ
ลงมาจากจังหวัดไหนครับ
ชุมพรครับ
เห็นบรรยากาศแล้ววันนี้ยังไงก็ต้องมาที่นี่ให้ได้
ครับ ปลื้มใจมากเลยที่ได้มา
เห็นพระองค์ท่านใกล้แค่ไหนครับวันนี้
ไม่ไม่เห็นไม่ไกล
เห็นไกล
เห็นเห็นไกลๆค่ะ
ดูจากจอ
ค่ะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพนี่ครับ
เป็นลูกเสือด้วย
เป็นลูกเสือชาวบ้านครับ
ชาวบ้านอยู่เขตไหนครับ
เขต ยานนาวาครับ
วันนี้เห็นบรรยากาศแล้วแล้วตัวเองได้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ผมปลื้มมากเลยครับ น้ำตาจะไหลเห็นท่านมาแล้วน้ำตาจะไหลเลย คิดถึงท่านมากที่สุด ลูกเสือชาวบ้านก็มาหลายร้อยคนกัน
วันนี้ได้เห็นพระองค์ท่านใกล้มากแค่ไหนครับ
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้ ปกติก่อนวันเฉลิม วันหนึ่งไปไปเข้าในวังใกล้เลยครับ ท่านนั่งรถผ่านเห็นชัดสบายเลย
ค่ะก็รู้สึกตื้นตันค่ะว่าคนไทยรักในหลวงค่ะ
ค่ะก็ตะกี้นี้ที่ที่เห็นในหลวงผ่านมาเสด็จผ่านมาค่ะก็รู้สึกตื้นตันใจมากเลยค่ะ ค่ะภาคภูมิใจมากที่ได้มาเห็นในหลวงด้วยค่ะ
น้องล่ะครับใกล้ไหมครับ
ค่ะรู้ ก็ใกล้ค่ะแต่ว่าเห็นแค่รถเฉยๆค่ะหนูตัวไม่ค่อยสูง ค่ะแต่ก็รู้สึก ปลื้มอะค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งได้เห็นในหลวงค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ประชาชนต่างพากันโบกธงชาติไทย และธงพระปรมาภิไธย พร้อมกับยกพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเปล่งเสียงทรงพระเจริญกันอย่างกึกก้อง ด้วยสีหน้าที่ปลื้มปิติ ทันทีที่เห็นการถ่ายทอดสดผ่านจอ แอล ซี ดี การเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราช ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเสด็จออกมหาสมาคม ประชาชนต่างพากันก้มกราบ พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญพร้อมกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพักตร์ที่สดใส ประชาชนที่รอรับเสด็จถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติ ที่ได้ชื่นชมพระบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยเสมอมา อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร เนชั่นทีวี รายงานครับ